เอ้ย โอ้บนตึกมีอีก
เข้ามาพี่
มีมาตรงหน้าพี่อีกตัวหนึ่ง กำลังเข้าไปเข้าไปในตึกแล้ว
สวย
สวย
โอเค ไปเลยเดี๋ยว ไปเลยพี่
ไปไหนด่านไอ้น้องนี่ด่าน
เพื่อน
มีไหมเปล่า
มาข้างบน
สวย
เอาอะ
สวยงามต้องงี้
ชุบเพื่อนแล้วพี่ขึ้นไปชุบแล้ว
ขึ้นไปดึงเพื่อนมัน
โอ้น่าจะไปยิงมัน ชุบอยู่พี่ชุบอยู่
เสร็จแล้ว
ตัวนี้ปั๊มเลือดไม่เสร็จ ครับห้องน้ำ
สวย
สวย
ต้องชุบ เคเบิล
เฮียชิ พิมพ์ชุบหน่อยได้ปะ cover ก็ได้
ตายเลย ตัวนี้น็อก จบ
โอเค ไปพิม
แชมป์ดิฮะ
ฮะ เดี๋ยวทุเดี๋ยวโดนรวบ พี่ ไอ้หนุ่มจะมาอยู่เนี่ยรอเขาเรียก
เอ้าหัวแตกดิ
ล่วงไปดิ สัตว์ห้าวเหรอ
เอ้า
ห้าวเหรอ
ระเบิดมันหยอดมาเหมือนกันไอ้ทิศ
กูลัดมายิงไปเตะ มาสิ
<laughs> ได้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 บอกแล้ว
กูไม่มีหมวกอะตอนเนี้ย
นี่ต้องไปซ้ายอีกต้องลงไปซ้ายอีก มันโล่งหมดเลย
ไอตัวที่ยิงมันอยู่ไหนวะ
ไกล เนี่ยเนี่ยเดิน <laughs> เนี่ยยอดยอดยอด หูยหมวกเหลืองด้วย
ไอ้ ไอ้เหี้ยยอดอืมอืมอืม ไม่ดูลงยอดมานี่แล้ว
น็อกหนึ่ง
ออกเงินสวยพี่สวยเจบ๊อบมีปืน
ตอนนี้ น็อก
ตัวฝั่ง
ตึกนี้
กำลังไป
น็อกสอง
กำลังไป ชั้นไหน
เฮ้ยเราไปเถอะมันมันบวกอยู่มันบวกอยู่ปล่อยไปซ้ายอ่ะเราเราไปก่อนเราไปก่อนเราไปก่อนไป ทีมปล่อย ทีม
อ้าวได้มาตวงว่ะ
อย่าไปทำมันสงสารมันมานี่ อยู่ตรงไหน
ข้างหน้า
ข้างบนข้างบนพี่พี่หมูรอระเบิดระเบิดเลยพี่ เอ้าแฟดผมอีก
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
ตายเลยพี่
เคจะเอา กระสุน
หาในศพ
หยิบกระสุนให้น้อง
หาในศพ
ดิมันก็เจ็บ เจ็บกูก็เจ็บเหมือนกัน
มาสิ
น็อกน็อกน็อก
ตัวซ้ายมาซ้ายหน้าผม
มาอีกตัวนึง ปั๊มยา
ขึ้นเร็ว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  ขวาขวา
ตายโหงกู บอกสองไม่เหลือไหม
ไม่เหลือแล้วพี่เปลี่ยนแล้วฮะ
น็อกหนึ่งตัว
ไม่น็อกวะ
ตรงสโมกนั่นแหละพี่ สอรี่เพื่อน ไอ้มาร์คสามน็อก
รอรอรอ
ข้างบนน็อก
เจมาร์ทแม่งกลับมาแล้ว
ช่วยได้ไหมครับเนี่ยไม่น่าได้โอเค
สงกรานต์แม่งคนคนขายไปใช้ตังค์
น็อกน็อก
กองทุน เอ อาร์ เค เหรอ
ใช่ เอ อาร์ เค เอ อาร์ เค มันเป็นของกองทุนของอเมริกาไว้ยพี่มันเป็นแบบว่า เอ่อ
น็อกน็อกบนเขาน็อก
มันก็จะมีแบบว่า เอ อาร์ เค แล้วก็ตามด้วยอีกตัวหนึ่งอะ เอ อาร์ เค เค เอ อาร์ เค จี อะไรเงี้ยซึ่งแต่ละตัวมันก็จะมีธีมของมัน
ไงมี